เราธรรมดาไปโอกาสแบบนี้ของมันแบบพี่เลย
ต้มปลาไหลพี่น้องเอ้ย
นี่ดี
ปลาไหล จัก
ถ้าเอกเขาไป
ซื้อเพิ่นมาวังเช้านะครับได้แปดขีด
จบปหกก่อน
ห้าหกตัวมาแรง
ก็บอก
กินนี่แหละครับ
ได้โอกาสแบบนี้อยู่ที่บ้าน
เฮ็ดผู้เดียวพี่น้องเอ้ย ใส่ของไปเบิดแล้วล่ะบ่เนี่ยใส่หมักดันลูกพี่น้องเอ้ยใส่บักดันนะครับบ่ได้ใส่บักขามนะผมใส่บักดันนะครับบักดันสิแซ่บกว่าเด้อพี่น้อง ดันแซ่บกว่าใบบักขามนะครับมันสิส้มมันหวานเปรี้ยวๆโอ้โหแซ่บครับพี่น้อง ถ้าชมแต่เชียร์เบิ่งเด้อครับพี่น้องเด้อครับ แม่นสุกแล้วบ่พี่น้องโอ้ยบ่เฮ็ดผู้เดียวเด้อพี่น้องเอ้ย เฮ็ดผู้เดียวเด้อบัดนี้เฮ็ดไงสิใส่ผงชูรสนี่ใส่เครื่องปรุงเด้อครับพี่น้องสิแล้วสุกแล้วมั้ง
มันเป็นเบนซ์ไอ้โตโยต้าไอ้หายกับเบนซ์เนาะ
นี่แหละเครื่องปรุงผมก็มีนี่นะครับ เอาพันโชคมาพอดีเออพอดีเลยมาพันโชคมา
ครับสวัสดีครับ
โอ
สวัสดีค้รับ
โอเคครับมาเฮ็ดซอยแนวโอ้กำลังเฮ็ดเหี้ยอยู่
โอ้เห็นอย่างน้อยนี่เนาะ มันจะแซ่บแท้แม
ต้ม่
ต้มเป็ดปลาไหล
ต้มเป็ดปลาไหล
มันจะแซ่บครับ
พอดีล่ะปรุงเนี่ยข่อยว่าสิข่อยบ่มีหมู่
ใส่ยังจังแนวไปเนี่ย
บ่ได้ใส่หยังจักอย่าง
ใส่ใส่ผงนัวไปนี่ใส่แฟบไปนี่
บ่
โอ้ ผงนัวนี่ขาดบ่ได้เด้นี่
ขาดบ่ได้อีหลีเด้พี่น้อง
ขาดบ่ได้แฟบบางคนก็เอิ้นแฟบเด้นี่
ใส่แซ่บเลย
โอ้ยซ้อนนึงหมดแล้วเนี่ย
ใส่หลายๆโลด
นี่แล้ว บึ๊บนี่แหละโอ้
ใส่อีกบ่ เอาอีกบ่
เอออีกหน่อยเนาะขันเนาะแถมแถมเอา
ใส่เสียมเสียม ท่านโชคมาพอดีครับพี่น้องเอ้ย
อันนี้น้ำปลาแดกใส่ไหมครับนี่น้ำปลาแดกนี่
บ่
เอาจักหน่อยเนาะ
ใส่น้ำปลาแดกน้ำอยู่บ่
เอาจักหน่อยครับพอมันนัว
โอเคโอเค
เอาจักเอาจักหน่อยเยาะ
ผมก็เตรียมมาผมคิดว่าผมจะใส่อยู่เพราะว่าผมกินอยู่
เยาะเยาะน้ำปลาแดกน้ำพอมันนัวครับบ่บ่บ่ต้องใส่หลายเดี๋ยวมันสิเค็ม
อืม
นี่ความนัวนี่โอ้น้ำปลาแดกของได้ดอก
โอเค เนี่ยอย่าไปบอกเพิ่นเถาะ
แต่แซ่บอยู่
ใส่อันน้ำปลาการกอไผ่
นัวนัว นี่อัน
สากกอไผ่
อันนี้ดั้งเดิมครับหน่อไม้ครับนี่
กอไผ่
ขออภัยติโอ
เออ้
เอาใส่น้ำปลาเขาดวงใส่ส่วนก่อนที่หาจุกมันหลุดมันสิเข้มโพด
ครับปันโชคมาพอดีครับ พอดีแล้วมีหมูกินครับเพิ่นมา
เออโอ้จะแซ่บครับหอมพี่น้อง
หา อัน
หอมครับ
ผมใส่สมผมบ่ได้ใส่บักขามเด้ผมใส่หมักดัน
โอ้นั่นแหละของดีอ่ะเนี่ย
หมักดันแซ่บ
ของดีเลยดินี่บักดันนี่สมพอดีครับบ่สมแห้ง
อืม แม่น
อันได้ได้ผลไหมครับเนี่ยเป็นกะเพราได้ผลไป
จะซีเบิ่งไปดูมันแซ่บบ่
โอ้ซิมซิมมึงจังหน่อยเนาะ
จั่งใด เวิร์กบ่เดี๋ยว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 เอาซิม พันโชคมาพอดีครับพี่น้องเอ้ย
โอ้จังสี่เลยครับ
จังซี่พันโชคว่าจังซี่
แซ่บครับ แซ่บพอลุงในท้อง
อื้อหือตัวเพิ่นเด้อ
แซ่บครับพี่น้องแซ่บครับ มันขาดนี่แหละขาดหอมนี่แหละสุกแล้วเนี่ยเปื่อยแล้ว
สุกไป เอาโอเคโอเคครับสุกแล้วอ่ะ
นี่นี่ บางสุดท้ายคือทิ่มใส่ระปงเลยมันสิหอมครับนี่
ไปใบกะ
ใบผักอีตูบ้านเฮานี่แหละครับ
ใบกะเพราเด้
ใบกะเพราภาษาไทยเอิ้นใบกะเพราอืมผักอีตูบ้านเฮานี่แหละบึบลงใส่แล้วครับ
โอเค บึบ
แล้วก็เฮาก็คนๆจังหน่อยแล้วเฮาปรุงออกเลยครับถ้าเฮาใส่ก่อนนี่มันสิบ่หอมครับ
โอเคจ้ะ ป้าป้าพี่น้องป้าบัดนี้ไปกินกันครับพี่น้องเด้อไปเบิ่งเด้อบัดนี้เด้อ
ครับเดี๋ยวย่อไปพุ่นเนาะ
แม่นแม่นไปเตียงครับ
โอ้ขวบ ซื้อเพิ่นบ่
ไอ้ใส่ลั่นมา
ปลา
โอ้
ใส่ลั่น
ไหลซื้อเพิ่นมันมื้อเช้านี่ครับ
มีตัวใหญ่ มีตัวใหญ่เนาะปลาไหลแหม
พอดีกินน่ะ
พอดีกินใหญ่หลายก็เป็นตาย้านครับ
ครับ
เงียเงียบอกหอยเชอรี่มักตัวนี้
โอ
นี่พานโชว์ครับนี่
้ยพัน พันระดับคุมพุ่นเขาอั่นหาปลาไหลขายครับเป็นยักษ์ยักษ์สุกเขาเอิ้นยักษ์สุก
เพิ่นมานำกันสองคนเพิ่นขับรถไถมาครับคนผู้นี้ครับ เพิ่นบ่ขี่รถมาธรรมดาครับพุ่นรถไถเพิ่นเพิ่นขับมอเตอร์ไซค์บ่เป็นพี่น้องเอ้ย คนที่ยังจังขับมอเตอร์ไซค์บ่เป็น
ห่วยขนาดว่าขนาดว่าเขาหูเบิดนี่ก็จะ คักปนตัวเนี่ย
เทใส่เอาน้ำใส่เลยบ่เฮียนี่
ใส่ใส่ครับใส่เลยใส่เลยเทเบิดตักเบิดเลยเด้อ
เอาเอา
น่ากินเท่านั้นน่ะ
เมียเจ้าบ่กินบ่
บ่บ่แฟนผมบ่กิน
เอ้โอ
มีแต่ผ้มนี่แหละมากิน
นี่ก็ได้เทเลยแล้วครับคัน
อืม
มันจะว่าเมียเป็นน้องสาว
เออ
เดี๋ยวนี้การดังมากมันสิยากอะ
โอ้ หล่นแล้วนี่
โอ้ยเฮียเฮีย
พอดีพอดี
โอ้พอดี
พี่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 
ครับพี่น้อง
พอดีครับพอดีพี่น้อง
พี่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 
โอเค
โอ้หล่นครับ
โอเค
นี่เอา
มันจะมาเบิ่งนะครับเบิ่งมาบาดกินบาดนี้อ้าวอ้าวจัดทางทันที
มาหล่นมาหล่น
เนาะ สวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ที่เคารพรักทุกๆท่านครับ ต้มปลาไหลพี่น้องมื้อนี้ต้มปลาไหลต้มเป็ดอุ้ยต้มปลาไหลครับเพื่อนต้มเป็ด ช่องแดกอย่างเดียวครับพี่น้องมาเด้อต้มปลาไหลซื้อมาโลนึงพี่น้อง พานงอนมาพอดีเอ้ยพานงอนพานโชคมาพอดีครับ พาน อ่า บ่เพิ่นบ่อยากบอกซื้อครับเพิ่นบ่อยากบอกซื้อมาพี่น้องมามากินด้วยกันนะครับ มาลุยเฮา จักแซ่บบ่แซ่บ เอากินเอาเอาเลย โอ้ มันต้องกินครับ
เอา ต้องเอาแนว
น้ำปะนะน้ำสไป
น้ำปานะรองคอก่อนตัว
น้ำรองคอกหน่อยนะครับน้ำสไปดอกบ่เป็นน้ำหยังดอกน้ำสไป ว้า ไปอย่างนี้สากเลยว่ะ
ว่าเล่นบ่
เดี๋ยวมาหมีฮะ เกี่ยว ผ่านบ่
โอ้ยอย่างเสียบเลยเฮีย นัวครับ
จางด้วยเข้ม
พอดีพอดีนัวเลิก เดี๋ยวซิมเบิ่ง
ประมาณนะ
อือหือ
นัวเลิก โอ้ สมพอดีบักดำนี่
ก็ว่าจางบ่จางบ่ใส่น้ำปลาอีกบ่ ลงมาตีบ่เนี่ย
เดี๋ยว
น้ำปลาอีกนี่
แล้ว
เดี๋ยว
บ่
แต่
เดี๋ยวเทแล้วเนี่ย
น้ำปลาอีกบ่
แต่ว่าบักกะลู่ก็ว่าสิแม่นพุ่นล่ะบักกะลู่
บ่
ใส่หน่อยเนาะก็ว่ามันอยากจืดอยู่
เดี๋ยวแต่เดี๋ยวแต่หมู เดี๋ยวแต่หมู ประมาณ
เอาแล้วแต่ซั่นนะ
เนี่ยหมูเป็นไง
หืม
เยี่ยม
เดี๋ยว
เนี่ยเย็นนะพี่น้อง สม
ช่องนี้ แซ่บก็ว่าแซ่บครับบ่แซ่บก็ว่าแซ่บครับ
เอาเครื่องเดียวเด้อน้ำปลาเด้อ
เอาจะพอดีหรอบ่
นะบ่เอาเครื่องเดียวก่อนอย่ามันเข้มโพด
โอ้น้ำมันเดี๋ยวมันก็ไหลไปเก่าล่ะ
ไป โอเคจ้า
คนๆหน่อยๆ
อืม
มันติดบ่นั่นเอง
นี่ตั้งคางเลยน้ำปลาเนี่ยตัวที่น้ำปลาใส่อะไรด้วยเจ้า น้ำปลาที่ที่อะไรนั่นน่ะ
หาจอกเนี่ย
ปลาจวบ เขามื้อนี้พี่น้องเอ้ย
เออลืมตัวนี้เขาเอา
ลืมเขาอืม
แหน่เกือบแม่นกินเบิดแล้วค่อยหาเขาพอเนาะ
บ่บอกผมเนาะเหลือมานำอีก
เป็นหยัง เอาคนละปั่นเด้อ ว่างแต่วะ
กินรถกินรถกินก่อนกินก่อน
นี่พี่
อืม
เอาวะคนละคำ มื้อนี้พี่น้องเอ้ยบ่ได้มาเขาแม่ออกบ่มาเขาเมื่อคืนนี่
ไม่บอก
แม่ออกบ่มาให้
รู้ไปบ่บอกผมเลยเหลือมานำ
กิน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  ซ่องนี่กินบ่คำไงเดี๋ยวครับปลาไหล
กินเป็นตัวเลยเห็นบ่
โอ้ยไอ้นึงเรากินเป็นตัวจะแซ่บจะแซ่บของเราเด้
บึ๊บ โอ้
อืม
ตัวเด่นหัวคาเกน
อืม
เปื่อยพอดีเลย
แม่น
เปื่อยดี
เนื้อเกลียวไหม ใส่เกลียวอีกปะ
ใส่เลยเจ้า
ฮะ
ใส่เลยใส่ตัวมันเลย
บ้านไก่สร้างพี่น้องเอ้ย
ดีอย่างหนึ่งบ่ดีอย่างหนึ่งเนี่ย ไอ้ทาง
ยังอยู่ไก่บ้านไก่สร้างดีอย่างนึงบ่ดีอย่างนึงอ่ะ ส่วนดีก็คือเหลือบางคนน่ะ ส่วนดีกับคนหลายคน
ถ้าเป็นบ่าวผู้สาวแรงไกลก็พอจะเห็น
แม่น
เฮ้ยอยู่บ้านข้างใน บ่ได้แซว
บ่ได้เซล
แต่มีลูกมีเมียแล้วแซวบ่ได้อีกอะเมียสิดึงให้ละ
อืม
คิดว่าได้
แค่ไปบอลสิบสามคน พวกเด็กน้อยนั่งพวกเด็กน้อยมันอยู่ข้างล่างพวกกูอยู่เทิง
เอียงหลังเนี่ย
ไปเตะบอลนี่แหละ เตะบอลอยู่เถียงนาหน่อย
อ๋อ ป่ามีบ่ป่าอยู่ใส่นั่นใส่เรื่องจางเข้ม
ไปไปอย่างเดียวกุละจะขึ้นมาตกให้หน้าทะบุญแล้ว ไปหัวไป
อันเอ้ยอันที่ตันตกไก่นี่มึงบ่ได้ไปเนาะ
ไป ก็พิงจันนี่ <laughs> ค่อยบ่ไปไปไปไส อืมไปหน้านี่ บ่ได้หัวพิงเทียนเนาะ
กูเมียบอก
มาสอนก่อน
เออเมียเป็นไอ้ฟังอยู่
เบิดคือเก่าพี่น้องมื้อนี้
หัวไปเห็น
ต้มย่างแซ่บพี่น้องเอ้ย
เห็นมึงยังไปรางรถไฟอยู่สองรอบ
ต้มปลาไหลมื้อนี้
แล้ว
มาทีมงานครับ พันก้อนมาว่างนะพี่น้องเด้อพันก้อนมาว่างครับมีแต่พันโชกับพันอัมมี่ครับผม ซื้อเพิ่นซื้อหลีซื้อเหรียญเพิ่นซื้ออัมพี่อัมมี่ครับพันอัมมี่ หากินจังมัน เบิดครับมื้อนี้แซ่บย่างคักครับสำหรับมื้อนี้ก็สิพอส่ำนี้แหละพี่น้องหันหันมากกับกดใช่ถ้าไลค์ก็กดแชร์นะครับถ้าใช่กดแชร์ได้พี่น้องเด้อ บ่ผิดบ่ถูกแล้วล่ะ เติมน้ำยาหลายโพดบ่ฮึ สำหรับมื้อนี้ก็สิพอส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ย
เบิ่ง กดกระดิ่งกระดิ่งพร้อม
เออกระดิ่งความมาน้องมาบอกนะผมก็บอกบ่ค่อยเป็นนะพี่น้องเอ้ยเพิ่งเฮ็ดเพิ่งสร้าง บางเที่ยลงหน้าปกก็บ่ได้เปลี่ยนอยู่ครับพี่น้องเอ้ย เบิ่งกันแย่งกันคือเก่าเด้อครับพี่น้องเอ้ยเด้อสำคือเก่าล่ะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ส่ำนี้แหละครับสวัสดีครับ